สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มาพบมาพ้อกันกับสาวสว่างอีกแล้ว วันนี้มาที่ทำงานนะคะ ทุกคนขอเวลาคุยแป๊บหนึ่งก่อนเข้างาน เพราะวันนี้ก็คือค่อนข้างที่จะยุ่งเหยิงสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับการงานที่บ้านด้วยนะคะ แล้วก็พักผ่อนไม่ค่อยเต็มอิ่มสักเท่าไหร่ตื่นกลางดึก รีบตื่นขึ้นมารับสายคุณแม่ที่บ้านเมืองไทยนั่นเองอ่ะมาคุยกันดีกว่าเนาะสำหรับใครหลาย ๆ ท่านนะถามเกี่ยวกับเรื่องงานอ้าวคุณพี่คุณพี่เรื่องงานเนี่ยเราต้องทำยังไงกันบ้างเนี่ย เพราะว่ามาอยู่เมืองนอกแล้วอ่ะก็คืออยากจะได้งานแต่ว่าส่วนคุณสามีบางทีเขาก็บอกว่ารอก่อนสิรอสักพักก่อน คุณต้องเรียนภาษานู่นนี่นั่น ฟังเขานะคะ ถ้าสามีที่ดีเขาจะบอกเราอย่างนั้นจริง ๆ เขาจะไม่อ้างอิงอย่างอื่นเขาจะบอกเลยคุณต้องเก่งเรื่องภาษาก่อน เอาตัวเองให้รอดในสถานที่นั้นๆก่อน ในลักษณะนี้เลย เพราะอะไรเขารู้ทั้งรู้อยู่หรอกว่าคุณสามารถทำงานได้ เขารู้อยู่แล้วว่าเขาจะต้องให้คุณไปทำงานอยู่แล้วนะคะ บางคนคิดอย่างนั้นนะ จะบอกให้ไม่ใช่ว่าไม่คิดนะ แล้วเมื่อวานนี้บอกเลยว่าสงสารสงสารเพื่อนร่วมงานใหม่มากเลยนะ ที่เขาไม่ได้ภาษา100%นี่แหละ อยากจะมาพูดในเชิงที่แบบว่าเราเคยเป็นณจุดนั้นมาก่อนนะทุกคนนะ เข้ามาทำงานปุ๊บเนี่ย โอ้โหเดินโดนแบบคือคำดูถูกเยอะมาก เพราะว่าเราไม่เข้าใจภาษาเขาแตกฉานใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเมื่อวานเหมือนกับพี่คนนั้นอ่ะเขาเข้ามาเขาก็คนต่างชาตินี่แหละด้วยการที่พยายามสื่อสารกันเป็นภาษาเขานี่แหละ แล้วเขาก็เรียนมาครึ่งหนึ่งแล้วมั้งไม่แน่ใจนะคะ แล้วทีนี้การพูดภาษาเขานี่ค่อนข้างที่จะไม่100%มันก็จะมีจุดบอดจุดหนึ่งก็คือว่า เวลาเขาให้ข้อมูลหรือเกี่ยวกับอะไรสักอย่างหนึ่งออกมาเนี่ย นางไม่ได้ฟัง พี่คนนั้นเขาไม่ได้ฟังแล้วทีเนี้ยเขาก็เก็บไปคิดของเขาไม่รู้แหละบอกอยู่10รอบ อธิบายเป็น10รอบเขาก็ไม่เข้าใจเนาะเราก็เลยโอ้ยเราจะทำยังไงจะช่วยเขาได้เนาะเราก็ค่อยๆพูดนะ ส่วนเพื่อนร่วมงานอีกคนนึงที่เขาทำงานมานานแล้ว เขาค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ใช่แค่active นะทุกคน แล้วเขาเป็นคนที่จริงจังมากกับเรื่องงานไง พูดคำไหนปุ๊บนี่ก็คือว่าเข้าใจไม่เข้าใจคุณต้องเก็บรายละเอียดนะ คุณต้องดูด้วยตาคุณต้องอ่าน <laughs> เหมือนกับต้องจิตวิทยาสูงมากๆเลยทำนองนั้นน่ะ เออ แต่ว่าสาวสว่างรุ่นนั้นเข้ามาใหม่ๆเนาะก็จะเป็นในลักษณะที่ว่า เออ เข้ามาเรียนปุ๊บเนี่ย เราเนี่ยมีพื้นฐานการทำงานที่นี่แล้วจะทำยังไงก็ได้เนาะมันคือต้องอ่านด้วยตาอยู่แล้ว เพราะเราไม่ได้เก่งภาษาใช่ไหมที่แรกๆนะเราก็เกลี่ยไปเลยอ้าวเขาทำยังไงเราก็ตามเข้าไป ตามหมดทุกอย่างเลย ทุกคนแล้วทีเนี้ย พี่คนเนี้ยไม่ตามนะ เพราะอะไรล่ะ ก็ทำงานตามใจฉันเนาะทุกคน งานมันเดินเร็วก็จริง แต่ว่าฉันไม่สนใจอ่ะ ฉันจะทำยังไงก็ได้ ฉันไม่แคร์ตรงเนี้ย นั่นแหละ คือถึงได้บอก น้อย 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 เอา กำลังจะบอกพี่สาวอยู่พอดีว่ามันมีที่จอดรถอยู่ แต่ก็ เขาได้แล้ว ก็จบแค่นั้นนะคะ แล้วทีเนี้ยทำงานตามใจฉันยังไงเหรอทุกคน งานมันเร่งใช่ไหมแล้วขนมเนี่ยมันจะเทกระจาดลงในบัคลงมา แล้วมันจะหมุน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 เป็นวงกลมน่ะ เราต้องเก็บทุกอย่างให้เข้ากับ ให้เข้าไปในกล่องนะทุกคน เอาทุกอย่างเข้ากล่องให้หมดภายในเวลาที่กำหนดไว้อะ นั่นแหละ คือมันค่อนข้างที่จะต้องรีบนะคะ แล้วก็เช็คงาน แต่นางก็คือไม่ทันแล้ว ไม่ทัน แล้วบอกอะไรไม่ฟัง แล้วทีนี้ไอ้คนทำงานด้วยกันที่ทำงานมานานๆ โอ้โห ทุกคนแม่เจ้า ไม่อยากจะพูดถึงเลยว่า ความคิดของเขานี่ไม่รู้ถึงเหตุไหนนะ แต่ว่าเราเป็นหัวอกคนที่ทำงานใหม่เหมือนกันใช่ไหม เข้าใจจุดนั้นเลยคือ เราต้องสปีดกว่านี้นะ งานนะเราต้องไอ้นั่นกว่านี้อีกนิดนึงนะ เธอต้องเอาแรงลงกว่านี้นิดนึง บอกเขานะ ทุกคนสาวสว่างพยายามพุชมากเลยนะ อยากจะให้ทุกคนมีงานทำ แล้วอยากจะให้เขาเข้าใจในเรื่องงาน แต่ทีนี้ด้วย เขาไม่ยอมรับมั้ง หรือว่าเขาอาจจะคิดว่า เฮ้ย เราไป คือคะยั้นคะยอเขามากจนเกินไปหรือเปล่า ตัวนี้เราก็ไม่แน่ใจ สรุปทุกคน เอาเป็นว่าทุกครั้งเนี่ยเราก็เหนื่อย ไอ้คนที่อยู่ข้างๆนี่ก็เหนื่อย เพราะเราต้องช่วยทั้งสองฝ่ายใช่ไหม คนหนึ่งก็พยายามแบบคือจะเข้าใจภาษาเนเธอร์แลนด์ แต่มันก็ยาก อีกคนน่ะ เขาเป็นเจ้าของภาษาอยู่แล้ว ก็ยิ่งแบบ พูดง่ายๆก็คือทุกอย่างต้องตรง ต้องเด็ดขาด ต้องเด็ดเดี่ยว ทุกอย่างต้องเป๊ะๆอ่ะ มันค่อนข้างที่จะยากสำหรับเราทั้งสองฝ่ายเลย แม่เจ้างานน่ะมาตกอยู่ที่สาวสว่างเมื่อวานก็เลยแบบคือม่องเลย ม่องแต้เลยเมื่อวานหลับ ไม่แบบไม่อยากจะฟื้นขึ้นมาเลย จะเอาพักผ่อนให้เต็มที่เลย ก่อนที่เราจะมาทำงาน แต่ประสบ <laughs> ผู้คนผลสุดท้ายสรุปว่า คุณแม่โทรมาตั้งแต่เช้าตรู่เลยค่ะไทยบานเลยทีเนี้ย มันแบบคือสุดๆอ่ะ แล้วก็เหนื่อยมากๆ นี่แหละถึงอยากจะบอกทุกๆท่านเลยนะคะ ถ้าใครเลือกที่จะไปทำงานนะ ยังไงก็ตามถ้าคุณอยากจะฝึกหัดงานสัก 3-4 วันหรือว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยต่อเดือนน่ะ ไปฝึกตามร้านอาหารเพื่อเราอยากจะได้ภาษาพูดคุยเขาก่อนทุกคนยังไงก็ได้นะให้เสียงน่ะมันเข้าในหูของเราเราจะรู้ว่าเออนี่มันใช่แล้วมันเป็นการตอบรับตอบโต้เขาจะคุยกันคุยแบบคือให้คุณได้ยินเสียงชัดเจนมาก แต่ อย่าเลือกทำงานร้านอาหารไทยนะถ้าร้านอาหารไทยยังไงคุณก็ฝึกไปไม่รอดเรื่องภาษาเพราะคุณจะไม่ได้คุยภาษาเขาเลยแทบจะไม่ได้คุยนะแต่ว่ากับ ถ้าเราหมายถึงว่าถ้าเราเสิร์ฟเป็นเด็กเสิร์ฟเราอาจจะคุยเล็กๆน้อยแต่ทีนี้เราก็จะติดว่าเราทำงานที่ร้านอาหารนะทุกคนอันนี้พูดจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องเรียนกันไปล่ะค่ะศึกษากันไปนะคะเพราะสาวสว่างพูดอะไรไม่ได้เยอะนี่ก็สิ่งที่รู้ๆมาเนาะก็ตอบโจทย์ไม่ตอบโจทย์บ้างสำหรับใครหลายคนเดี๋ยวจะพาเข้าทำงานแล้วทุกคนจะคุยไปด้วยแล้วก็เดินไปด้วยนะคะ หน้าตาก็จะเยินๆเวลามาทำงานนะทุกคนไม่ได้แต่งหน้าทาปากนะคะ โอ้ยติดเลยทีนี้ติดกับใบหน้า <sighs> นี่คือสภาพงานนะทุกคน ที่โรงงานมาจนคุ้นเคยแล้วนะคะ วันนี้ไม่รู้ว่าเขาจะทำให้ทำเยอะไหมแต่ว่าปลาเลตเนี่ยเต็มละทุกคนข้างหลังนี่ปลาเลตไม้น่ะ นี่แหละที่บอกว่ามันหนักมากๆงานแต่ละที่เนี่ยไม่เหมือนกันนะโดยเฉพาะงานที่นี่นะเข้าใจเลยว่ามันค่อนข้างที่จะต้องใช้ความละเอียดเยอะ ดูทุกคนเต็มเลย <laughs> ช่องทางแห่งการทำงาน ต้องดูดีๆคราวนี้แหละ ถ้าใครจะมาทำงานนะคะต้องพร้อมนะ พร้อมในเรื่องภาษาถ้าแฟนเราบอกว่าต้องเรียนภาษาให้เข้มแข็ง ให้แข็งแรงการพูดการจากัน คุยกับเขาให้รู้เรื่อง ทำตามนั้นเลย บอกเลยนั่นแหละสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณจะปูพื้นฐานชีวิตให้ได้ เดี๋ยวนี้มันคือ ต้องเร็วทันใจนะ ไม่เข้าใจนี่ช้าหน่อย ก็ไม่ได้นะคะคอนแทคทำงานเนี่ยค่อนข้างที่จะยาก เนาะ โอเค วันนี้จะต้องขอตัวแล้วทุกคน เดี๋ยวไว้คุยกันใหม่นะคะเอาแค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆมาพูดคุยกันแล้วก็ฝากเนาะ อะไรก็ตามนะคะที่มันพอ เพิ่มเติมกับตัวเองได้เวลามาใช้ชีวิตเมืองนอกเพิ่มเติมเข้าไปหรอกค่ะ มันไม่เสียหลายหรอก บ๊ายบายนะคะไว้คุยกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ